สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าสิบ่พ้ออีกแล้วครับน้ำ น้ำหน่อย เพิ่นว่าฝนตกแห้งว่าซั่นว่าเจ้าภาพว่าโอ้ยว่ามาเลยมาเลยน้ำหลายว่าซั่นว่า มัน ก็มีเป็นบางไฮ่ครับ ไฮ่นี่ไฮ่เนี่ยมันโน่น ก็บ่เหนียวหนึบปานใดครับพอไปพอมาครับแปลงนี่โอ้หญ้าครับเบิ่งพี่น้องนี่หญ้า หน้าดำครับหน้าดำ อ่าปั่นหน้า หน้าดำ เป็นหญ้าหวาย บ้านนี้เป็นหญ้าหวายนะครับบ่แม่นหน้าป่าอ้อยเป็นหญ้าหวาย เอ้ย หม้องไหนมีน้ำก็เป็นตมดีครับเพราะว่า ลงน้ำหญ้าหวาย ยำไหนยำหญ้า <laughs> บางบ่มีน้ำก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันก็เป็นแนวมันก็บ่เป็นตม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ น้ำน้อยธรรมดา ห้อยลงห้อยไปบ่ ให้ ให้นี่ก็ไข่แหน่อยู่ดอกสิมีน้ำอยู่นี่มีแต่ให้เทิงนี่แหละ คิดว่า หญ้าหลายครับพุ่นน่ะ ปั่น แล่นสองห้อยครับ สำหรับหญ้าหลายแต่ว่าแล่นสองห้อยก็สิพอดำพอดีล่ะพี่น้อง มันแฮ่งไปยากจักหน่อยคันปีต้มปึ๊บสิแหลก ก็สิผู้ดำก็สิดำดำง่าย บ่เก็บหัวโป้มือว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> หน้าตีนบ้านครับ ยำ อาศัยน้ำ โอ้ ไปยากคือกัน บ่มีน้ำบ่พอ จูด มันโน่นโพด <laughs> โอ้ แต่ว่าก็บ่เหนียวหรอก ก็บ่เชิงว่าเหนียวเป็นหน้าออกดินทรายจักหน่อยครับ ก็ พอดำได้นี่ละมั้ง ปั่นหน้าดำครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ